สวัสดีค่ะ Namm Merrybright นะคะ วันนี้ ตอนเที่ยงแล้วเรามาหาอะไร อุ่นท้องกันดีกว่า วันนี้ขอเป็นของหนักนิดนึง อันนี้จะเป็นของขึ้นชื่อของเมืองโอทารุนะคะ วันนี้เรามาเจอร้านซูชิขั้นเทพอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซูชิที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไง แต่วันนี้เราจะกินแบบซูชิกับข้าวนะคะ ซูชิของน้ำนะคะ วันนี้มาแบบจัดเต็มมาก สุดยอด อันนี้จะเป็นแบบว่าขาปู ใหญ่มากทุกท่านนะคะ ใหญ่มาก น่าทานมากๆเลย นี่นะคะเราจะตามด้วยไข่กุ้ง นี่นะคะ น่าทานมาก มีกุ้งตัวใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นมันกุ้ง อ๋อ หอยเม่น หอยเม่นที่แอบถามข้างๆมา นี่นะคะ แล้วก็จะมีแซลมอนเป็นชิ้นเลย น่าทานมากๆ นี่นะคะ ด้านล่างจะมีข้าว
串焼きとホタテにね、目つられて入ったんだけど、丼がうち実は一番うまいの。
อ่ะ อย่างต่อไป มื้อนี้อันนี้ของคุณแก้ว
<laughs>
request
うまいでしょ。
อันนี้จะเป็นขาปูนะคะ
ね。
เหมือนกัน
みんなお酒飲む人はね、
อันนี้จะเป็นเนื้อปูผัดกับมันปู
いや、串焼きとホタテうまそうだなって入ってきて食べるんだけども、実はうち丼屋で
อันนี้เป็นของขึ้นชื่อมากของที่นี่เขาบอกว่าจานนี้สุดยอดมาก
これが一番うまい店なの。
อย่างที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ผัดกับเนย อันนี้ ชิมมาหลายที่แล้ว เดี๋ยวเราลองมาชิมที่โอทารุกันดูว่า รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวน้ำจะลองชิมให้ดูนะคะ สิ่งแรก เอาขอเป็น เนื้อปูก่อนละกัน เพราะว่ากันว่าที่นี่ขึ้นชื่อ คุณผู้ชมลองดูนะคะ เนื้อปูแน่นๆ เนื้อปูที่นี่มันจะมีกลิ่นวาซาบินิดๆ เขาน่าจะปรุงมาเรียบร้อยแล้ว แน่นมากเลยค่ะ ปูไทยอายเลยอะตาย ปูไทยตาย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนนะ โอเคค่ะ